อึชดิน อึช เอาก้านออกนี่ เขาจะกินแต่หัวนะ สวัสดีนะคะปลูกเองปรุงเองอควาโพนิกกับแม่วันนี้เดี๋ยวเราจะไปเก็บโคราบี้เนาะเอามาชิมสดๆให้ดูโคราบี้ของแม่ก็จะเป็นพันธุ์สีม่วงนะในวันนี้เราก็ด้านหลังจะเป็นต้นกล้าอันนี้จะเป็นพันธุ์สีเขียวเนาะแล้วก็ใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ฝากกดติดตามช่อง YouTube แล้วก็ TikTok แขมร อินเตอร์ไว้ถ้าพร้อมแล้วอ่ะดู <laughs> อันนี้จะเป็นข้าวโพดสายรุ้งไม่ทันได้ย้ายออกทะลุหลังคาไปแล้วเนาะแล้วก็อ่ะมาดูต้นกล้าแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปถอนโคราบี้ชิมให้ดูกันค่ะ ต้นกล้าโคราบี้อันนี้จะเป็นพันธุ์สีเขียวเนาะแล้วก็คือต้องรอให้ต้นกล้าเขาแข็งแรงไม่งั้นเวลาย้ายไปอ่ะตัวทากก็จะกินหมดเลยนะเออคือถ่ายให้เพื่อนๆดูทุกรอบเลย <laughs> ตัวทากรบกวนแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นพวกเอ่อบรอกโคลีก้านเนาะบรอกโคลีก้านอ่ะขายตามห้างแพงนะทำไมก็เลยเอาลองปลูกเองแล้วก็อย่างโคราบี้อ่ะคือประเทศอื่นมีขายแต่ว่าฝั่งอังกฤษเนาะตามห้างทั่วไปอ่ะไม่มีแต่ตาม farm shop เขามีขายเนาะแม่ก็เลยอ่ะถ้าอย่างนั้นปลูกกินเองเลยแทนส้มตำอ่ะเดี๋ยวเราไปเก็บโคราบี้กันเลยค่ะ น้องแกะมองหน้าไม่กล้าเดินมา <laughs> เขาโกนขนแกะแล้วแล้วก็ไอ้ขายาวก็ยังข้ามกระโดดข้ามมาฝั่งนี้ได้เนาะเอ่ออันเนี้ยประตูรั้วปิดเปิดแล้วก็ต้องปิดไว้ตลอดเวลาเพราะว่าเขาข้ามมาฝั่งนี้จริงๆนะเออ ข้ามมา เพราะว่าเขาอะกระโดดข้ามออกนอกรั้วได้สุดยอดมากขายาวทีเนี้ยเอ่อ <laughs> มันดูไม่ออกว่าตัวไหนเป็นตัวไหนเจ้าของฟาร์มเขาก็จะทำเครื่องหมายไอ้น้องแกะขายาวที่กระโดดเข้ามาไว้เนาะเขาป้าย ป้ายสี <laughs> ป้ายสีน้ำเงินไว้ให้จำได้อะง่ายๆอ่ะเดี๋ยวเราจะไป เก็บโคราบี้มันจะเป็นรกๆแบบนี้เนาะก็คือพี่ไมเคิลก็ เอ่อตัดหญ้าก่อนนะเราต้องตัดหญ้าก่อน <laughs> ไม่งั้น มันจะปูผ้าสีดำไม่ได้เนาะเนี่ยค่ะเมื่อวานพี่ไมเคิลตัดหญ้าออก เนาะแล้วก็หญ้าน่ะจะตัดได้เฉพาะวันที่แบบเอ่อแห้งๆอะไรอย่างนี้เนาะก็ต้องรอ สภาพอากาศ น้องแกะไม่เจอกันไม่ถึงอาทิตย์เนาะกลับมาอีกแล้วนะคะ <laughs> กลับมาอีกแล้วฝั่งนู้นหญ้าก็จะโล่งเตียนเพราะว่าแกะกินหญ้าแบบเกลี้ยงมากนะแล้วก็ฝั่งขแมที่ไม่มีแกะหญ้าก็จะเกือบเท่าเอวแล้วนะ อ่ะเดี๋ยวเราไป เก็บโคราบี้กัน แล้วก็โคราบี้อ่ะแม่ปลูกกินเองนะ แล้วก็ทดลองดินด้วย บรรยากาศเหมือนฝนจะตกเสียงนกเจียวจ้าวมาก แล้วก็โคราบี้หัวหนึ่งนี่คือได้อะครกหนึ่งแล้วนะ หัวเขาเริ่มใหญ่แล้วก็ถ้าแม่ไม่ทยอยเก็บออกก็คือ เขาจะเป็นลูกฟอๆเนาะ เพราะว่าตอนไปที่ฟาร์มอะ ไปได้มาแบบลูกใหญ่ๆอะไรเงี้ย ปรากฏว่าเขาฝ่อเนาะ แล้วก็อ่าวันนี้ <laughs> เราจะมาเก็บออกสักสองหัวแล้วกันเนาะ เก็บไปชิมให้ดูอุ้ยหัวใหญ่มากแล้วนะ เท่าฝ่ามือแม่แล้วเนี่ย เอานี้ไหมใหญ่มาก แล้วก็สวยมากเลยดูนี่ สีม่วงสวยมากเนาะ แล้วก็พวกเพลี้ยพวกอะไรก็คือมาลงนะ แล้วก็หนอนก็มี แล้วก็เอ่อ <laughs> ช่วยจับหนอนออก แล้วก็เดี๋ยวเขาก็เอ่อพวกเพลี้ยพวกอะไรเขาก็หายไปของเขาเองอะเนาะ นี่ค่ะ ถอนไปทั้งหัว <laughs> ดึงไปทั้งหมดเลยแบบนี้ อื้ออ่านี่นี่นี่เมื่อเช้ายังรดน้ำอยู่เลย แล้วก็ดึงพวกก้านพวกอะไรออกเนาะ แล้วก็เดี๋ยวตัด ตัดอัน ตัดรากออก เดี๋ยวเราค่อยเก็บใบไปทิ้ง นี่เลย ตัดแบบนี้ค่ะ หัวเขาอะจะลอยมาอยู่กลางอากาศนะ อยู่ด้านบน หัวจะไม่อยู่ใต้ดินเนาะ หรือว่าเริ่มแก่แล้วเนี่ย อืม โอ้ นี่นี่นี่ อ้าว ลืมถ่ายรูป <laughs> ลืมถ่ายรูป เด็ดเอาก้านออกหมดก่อนเนาะ เนี่ยค่ะ สวยงามประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บอีกหัวก้าน ศัตรูโคราบี้ของแม่นอกจากหนอน อันนี้เห็นไหมหนอนนี่เลย แม่ใช้วิธีช่วยเก็บออกนู่นนี่นั่น เพราะว่าอย่างพวกเพลี้ยเนาะ เขามาเยอะๆจนแบบทำอะไรไม่ได้ เขาก็หายไปของเขาเอง แต่ว่านกก็มาช่วยจิกกินด้วยนะ อ่ะ เดี๋ยวแม่จะไปเก็บหัวนั้น หัวนั้นก็ใหญ่เนาะนั่นน่ะ เออ นี่นี่ใครที่อยากลองหามาปลูกดูเนาะ แม่แนะนำเลย เพราะว่าแม่ว่ามันดูแลง่ายอยู่นะ ไม่ได้ดูแลอะไรเยอะเลย อันนี้ค่อนข้างใหญ่ นี่ดูเท่าฝ่ามือแม่เลย เนาะ ค่อนข้างจะดูแลง่ายนะ แล้วก็ เอ่อ แมลงมา แต่ว่าคือเขาไม่ได้มากินที่หัวเนาะ ก็ให้มันกินใบไป เพราะว่าเห็นไหม ใบนี้คือออร์แกนิกมากๆ รอย <laughs> ทั้งรอยนกรอยทากเต็มไปหมดเลย ก็ได้ผลผลิตอยู่นะ
เดี๋ยวเราจะมาเก็บหัวนี้ แต่ว่าแบตแขมใกล้หมดแล้ว ถ้าแบตหมดก็คือ <laughs> bye bye ล่วงหน้าแล้วกันนะ อ่า เราจะมาเก็บหัวนี้ใหญ่มากนะ อ่า ดึงก่อน ดึงก่อน เอามาทั้งหมดแบบนี้เลย อึ๊ช ดิน <laughs> อ่า แล้วก็ตัดตรงนี้ออกเนาะเนี่ยค่ะ อ่า นี่ เอาดินออก แล้วก็เดี๋ยวค่อยทำความสะอาด อ่า ตัดแต่งก้านเขา ได้สองหัว <laughs> โคราบี้ปลูกเอง สวยมาก โคราบี้ปลูกเองหัวสวยมาก แล้วก็เท่าฝ่ามือขึ้นมาเลยดู อ่า อันนี้ตัดแต่งก้านเสร็จแล้ว แบบนี้สวยกำลังดีเนาะ อันนี้มาตัดเอาก้านออก นี่ เขาจะกินแต่หัวนะ อ้าว อันนี้ทำไมตัดโล้นเลยอะ <laughs> อันนี้โล้นเลย อันนี้ไม่ค่อยโล้นเท่าไหร่ เดี๋ยวแม่จะเอาไปล้างแล้วก็ผ่าให้ดูว่าด้านในเป็นสีอะไร แล้วก็เดี๋ยวจะชิมให้ดูด้วย ไปกันเลยค่ะ
ก่อนที่แม่จะไปชิมโคราบี้ให้ดูเนาะ เดี๋ยวจะมาชิม runner bean ถั่วฝักยาวฝรั่งให้ดู เพราะว่าคือเขาโตไวมากเนี่ย แล้วก็มัน เนี่ยเห็นไหม ไม่ถึงอาทิตย์เนาะ ไม่ถึงอาทิตย์อะ เพราะว่าแม่เพิ่งถ่ายให้ดูเอง แล้วก็เอาฝักเริ่มมาเยอะ นี่ พี่ไมเคิลเขาจะไม่กินดิบนะ อุ๊ย <laughs> ฝั่งนี้มันใหญ่กว่า เห็นไหมเนี่ย คือเวลามาเยอะมันก็จะกินไม่ทัน ดีนะที่น้องแกะช่วยกิน <laughs> นี่ เออ ลูกโตแล้ว ลูกโตเขาจะไม่อร่อยแล้วนะ อ่ะ เด็ดไปสองฝักแล้วกัน ฝั่งโน้นก็จะมีอีก แล้วก็ มัน มัน มันเริ่มมาเยอะแล้วอะเนาะ เนี่ยค่ะ เพราะว่า เอ่อ เขา เขาโตเร็วมาก นี่ พี่ไมเคิลน่ะ เขาจะไม่กินดิบ เพราะว่าเขาเหมือนกับว่าอาจจะท้องอืดหรืออะไรเงี้ย แต่คนไทยคือทำไมอะ กินดิบแล้วก็เอาไปตำ ตำถั่วอร่อยมาก อ่ะ จะมาชิมให้ดูนะ runner bean ถ้าเขาติดฝักเยอะๆ นี่มันจะเยอะแบบเนี้ย อันนี้คือไม่เยอะนะ เห็นไหมร่วง ดอกร่วงไปเยอะเลย แล้วก็เดี๋ยวฝักก็คือจะยาวได้อีก ดูฝั่งนู้นก็ติดเยอะ นี่นี่นี่ แล้วก็เห็นไหมดอกคือช่วงเนี้ยดอกกำลังมาเยอะ ทีเนี้ยดอกเขาก็จะร่วงบ้างอะไรบ้าง ก็จะยัง ก็จะยังดกให้อยู่นะ <laughs> รอดูถ้ามาเยอะๆ เดี๋ยวคุณแม่ได้ตำถั่วชิมให้ดูนั่นเอง ถั่วฝักยาวฝรั่ง กรอบ มันจะไม่ได้เหม็นเขียวหรืออะไรเนาะ อืม ดู แม่แนะนำให้หามาปลูกเลย เพราะว่ามันไม่ต้องดูแลอะไรมาก เพราะว่าแม่คือไม่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลยนะ ไม่ได้ใส่ปุ๋ย <laughs> เออ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยจริงๆเนี่ยค่ะ กรอบมาก เนี่ย ฝักแบบเนี้ยกำลังดี ถ้าไว้นานเขาจะโตเร็วเนาะ ถ้าไว้นานอะมันจะไม่อร่อยแล้ว เพราะว่าถ้าเขาเป็นเมล็ดจะไม่อร่อยแล้วนะ มันจะแก่เนาะ อืม มันจะคนละอย่างกันกับถั่วแบบนี้เลย แต่ว่าเป็นขนแบบนั้นไม่อร่อยนะ อืม เวลาซื้อพยายามดูดีๆเนาะ ไป เราไปชิมโคราบี้กัน <laughs> หัวนี้เอาไปล้างมาเรียบร้อย หัวนี้ยังไม่ได้ล้างเนาะ อ่า แอบไปก่อน เดี๋ยวเราจะมาผ่าดูหัวนี้ อ่า เอาก้านเขาออกก่อน นี่ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ <laughs> เตรียมมีดใหญ่มานะคะ <laughs> ด้านล่างเขาจะแข็งนิดนึง ด้านล่างเป็นแบบนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวจะผ่าให้ดูกันชัดๆไปเลย อุ้ย ยากนิดนึง อ่า ยากนิดหนึ่ง เวลากินเราก็คือเอา เอาเปลือกเขาออกเนาะ อ่า มาผ่าให้ดูด้านในดีกว่าเนาะ ด้านในเขาจะเป็นสีอะไร อ่ะ มาดูกัน ผ่าครึ่งไปก่อน แล้วก็จะชิมให้ดูครึ่งลูก มาผ่าดูข้างในกันไปเลย อู้ เสียงกรอบมาก ให้ทายว่าสีอะไร อ่า ด้านในของเขาเป็นแบบนี้ สวยมากเนาะ ด้านในก็คือจะเป็นสีขาวนั่นเอง แล้วก็เดี๋ยวแม่จะมาปอกเปลือกแล้วก็ชิมให้ดูเนาะ นี่ เราก็คือเอาเปลือกออกแบบนี้ ด้านในสวยมากเลยเนาะเนี่ยค่ะ แกะเปลือกออกแบบนี้ อืม กลับกล้องให้เพื่อนๆดูบรรยากาศแถวบ้าน แล้วก็เราก็จะมาชิม เอ่อ โคราบี้สีม่วง ข้างในเขาเป็นสีขาวเหมือนสีเขียวเลย นี่ หวานกรอบมาก แล้วก็เขาเหมือนอะไรดีอ่ะ จะคล้ายๆหัวไชเท้าไหม แต่ว่ากลิ่นไม่ได้แรงเลยนะ ไม่ค่อยได้มีกลิ่นนะ แล้วก็อร่อยอ่ะ <laughs> เสียงกรอบมาก อร่อยอ่ะ แม่เก็บเอามาตำส้มตำหลายรอบแล้ว เพราะว่าไม่งั้นมันจะกินไม่ทัน แล้วก็ลูกเขาจะฝ่อ มันก็จะไม่อร่อยแล้ว แล้วก็เนี่ยช่วงเนี้ย อืม <laughs> กรอบมาก <laughs> กำลังดี แล้วก็กำลังอร่อยด้วย
<laughs> เอาเพิ่มนะคะ <laughs> ผ่าเพิ่มแทนเอาเส้นส้มตำคืออร่อยมากเพราะว่าเขาหวานแล้วก็กรอบเนาะไม่ได้หวานเจี๊ยบอะไรอย่างนี้นะ แต่ว่าจะออกรสชาติหวานนิดๆเป็นเอาหวานจากแบบเอ่อรสชาติของผักอะไรอย่างเงี้ยเนาะอืม อร่อยอ่ะ <laughs> It's crunchy and yummy อ่ะ <laughs> พี่ไมเคิลมาอ่ะให้พี่ไมเคิลชิม โอ้เออ <laughs> Windy.
Thank you. Mm. Good.
Crunchy
Mm.
อร่อยอะเอออร่อยจริง อยากให้ลองหามาปลูกดูเลย แล้วก็ถ้าถามว่าปลูกช่วงนี้ได้ไหมปลูกได้ เพราะว่าขแมเพิ่งเอ่อเพาะต้นกล้าไปเองเนาะแล้วก็เอ่อเขาทนให้อยู่นะ ก็คือประมาณ สอง เดือนกว่า สาม เดือน ได้กิน yummy เนาะพี่ไมเคิล yummy yummy <laughs> ไหนๆพี่ไมเคิลก็มาแล้ว
Mm.
greenhouse ของเราก็คือ hope we finish uh, next month.
No, this weekend.
<laughs> This weekend. <laughs> Are you sure?
Next month.
<laughs> เออ ก็ greenhouse ส่วนต่อขยายก็คือคาดว่าจะเสร็จเอ่อเดือนหน้าเนาะแล้วก็สำหรับใครที่อยากลงคลาสสอนสร้างระบบปลูกผักเลี้ยงปลาเนาะก็สามารถทักสอบถามเข้ามาแล้วก็สำหรับคนที่เอาสอบถามอีบุ๊กมาว่าเออระบบทำงานอะไรยังไงเนาะก็ทักสอบถามมาได้เช่นกัน แล้วก็สำหรับโคราบี้เดี๋ยวแม่จะทดลองปลูกด้วยน้ำในระบบปลูกผักเลี้ยงปลาให้ดูเนาะไว้พบกันใหม่กับแม่ในคลิปหน้า Goodbye. Say goodbye.
Bye.
Bye bye.